ครับวันนี้นะครับรถแม่หมูแดงก็จะมีขวดนมเด็กซอฟเฟลกลิ่นส้มแล้วก็จะมีเจลแอลกอฮอล์เครื่องดื่มเป็นโยเกิร์ตน้ำผลไม้ว้าว หวาน
โอ้ยปังมากเด็ดเครื่องในเลยปังมาก
โอเคเธอไปยืน
น้ำเลยน้ำเลย
โครงการช่วยกันเอง หมูแดงมาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มูลนิธิกระจกเงานะคะ พาแม่หมูแดงกลับมาเดินสายอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้แม่หมูแดงกลับมาในกิจกรรมที่ชื่อว่าช่วยกันเอง เราจะพาหมูแดงเนี่ยไปเจอนะคะ หมูแดงเจอ หมูแดงจอด หมูแดงแจก วันนี้เราจะพาหมูแดงเนี่ยไปเจอใครแล้วไปจอดที่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูกัน
สวัสดีครับชาวพ่อแม่พี่น้องเคหะบางบัวทุกท่าน
ฮัลโหลค่ะแม่ค่ะคุณแม่ได้ยินไหมคะ อ่าโอเค ถ้าได้ยินแล้วขอชูถุงค่ะใครเตรียมถุงมา อ่าหนึ่งสองสามพร้อมกัน โอ้ปังมากเวอร์มากโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแจกกันแล้วนะคะหยิบได้เลยซอฟเฟลคุณแม่เจลแอลกอฮอล์นะคะปังมากล้างสะอาดเด็ดเครื่องในเลยปังมาก
โอเคเธอไปยืน
น้ำเลยน้ำเลยนะคะ โอเค
แอลกอฮอล์ขวดนมเด็กน้ำดื่มผลไม้หวานหวานสามารถมารับฟรีกันได้นะจ๊ะ
ไปเลย นะคะ
ตำนมให้ลูกกินนะจ๊ะ รับได้เลยคุณแม่รับได้เลยจ้า ต่อแถวได้เลยจ้า
คณะกรรมการต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้แจกไปกันที่เคหะบางบัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
รู้สึกว่าได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก
ใช่
ใช่ วันนี้เราได้ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องช่วยกันแบ่งเบาภาระไม่มากก็น้อยแล้วกัน ส่วนใครที่ต้องการที่จะหรือเป็นผู้ให้ร่วมกับรถหมูแดงนะคะในค่ะช่องทางการติดต่อหมูแดงนะคะ จะมีในส่วนของเพจมูลนิธิกระจกเงานะคะ สามารถค้นหาได้ใน Facebook เลย แล้วก็ติดต่อเบอร์สายด่วนเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ นะคะ ติดต่อกิจกรรมหมูแดงได้เลยค่ะร่วมเป็นผู้บริจาคแล้วก็เป็นคนแบ่งปันร่วมกับหมูแดงได้เลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่กับหมูแดงช่วยกันเองครั้งต่อไปนะครับ